สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้ที่อ่านจะอ่านจบแล้วล่ะ แต่ว่าเราจะเริ่มอ่านใหม่เพื่อจะมาแบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะคะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ในหนังสือเล่มนี้เริ่มต้น วรรคแรกในการอ่านเนาะได้อะไรจากหนังสือเล่มนี้บ้างนะที่พี่เจอ่านนะ เดี๋ยวมาแต่งหน้ากันก่อน <laughs> อันดับแรกค่ะนะคะเขาบอกให้เราเนี่ยนะคะ หันกลับหลังเข้ามาหาตัวเองหรือมองคุณเห็นคุณค่าของตัวเองให้มันมากๆค่ะนะคะสำหรับใครที่กำลังบ่นกำลังด่ากำลังน้อยใจในชีวิตว่าทำไมชีวิตเราเป็นแบบนี้วะ ถึงแม้ว่าตอนเนี้ย ให้เราตัด เรื่องเงินน่ะเราตั้งเป้าหมายในการหาเงินตั้งเป้าเลยค่ะแต่วิธีการลงมือทำคือต้องใช้ความสุขในการหาเงินค่ะ จริงๆแล้วคนที่เขาติดลบบนโลกออนไลน์เนี่ยมีเยอะมากเลยนะที่เขาสามารถหาเงินบนโลกออนไลน์แล้วประสบความสำเร็จได้ ให้เราอ่ะนะ ถึงแม้ว่าวันนี้บางคนอาจจะร้องไห้อยู่นะ บางคนอาจจะร้องไห้บางอาจจะเสียอาจจะแบบ เจอแบบ แม่ก็บอกว่าไม่ต้องการเงินอะไรแบบนี้นะ แต่วันนี้เราไม่มีให้ท่านอ่ะนะ ก็บอกท่านไว้ว่าหนูจะหาเงินให้แม่ให้ได้นะ แม่รอหนูหน่อยนะ อะไรแบบนี้ก็ได้ มันสุดจริงๆบางทีชีวิตคนเรามัน ก็ ต้องปล่อยวางอ่ะเพื่อนๆเวลามันเจอปัญหาโดยเฉพาะเรื่องการเงินเวลามันไม่มีจริงๆอ่ะเราก็ต้องลุยให้เต็มที่ภายในหนึ่งยี่สิบเอ็ดวันอ่ะบอกตัวเองเลยว่า ฉันจะตั้งใจทำให้มันได้นะคะ เพื่อนๆลองมองหาข้อดีตัวเองตั้งแต่เด็กๆเคยเป็นคนหนึ่งที่แบบ เคยกตัญญูรู้คุณต่อพ่อแม่ไหมเราเป็นคนกตัญญูได้เราเป็นคนดีได้ เราหาเงินเก่งได้เราประสบความสำเร็จได้เรารวยได้ ถ้าเราเป็นคนดีได้เราก็จะรวยได้ที่ผ่านมา มนุษย์ส่วนเราเหมือนกระทั่งแม้กระทั่งพี่นิดเองนะคะเราใส่โปรแกรมตัวเองไปสั่งจิตตัวเองเนี่ย ให้ตัวเองไร้ค่าตลอดเลยที่ผ่านมาเนาะ ลอง รู้สึกดีกับตัวเองบ้างว่า ถึงแม้ว่าวันนี้นะ ฐานะเราจะเป็นยังไงก็ช่างแต่จงเชื่อว่า สักวันหนึ่งถ้าขยันลงมือทำ เราก็จะมีรายได้เหมือนที่เราอยากได้ ตัวอย่างเช่นเพื่อนๆอยากหาเงินได้หลักล้านนี้นะ เพื่อนๆก็ทำได้ มองหาบุญกุศลของตัวเองแล้วกันนะ ถ้าตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้เรามองบุญกุศลว่าเราทำบุญมาเยอะแยะมากมาย ขอผลบุญนั้นจงหนุนนำให้ข้าพเจ้าได้มีสติปัญญาดีในการประกอบอาชีพ ได้มีความรู้ มีทรัพย์สมบัติ มีทักษะในการหาเงิน ได้มากขึ้น ถ้าทำ YouTube ก็ขอให้ YouTube ประสบความสำเร็จ ถ้าทำ เพจก็ขอให้เพจประสบความสำเร็จช่วยเหลือผู้คน ได้เป็นล้านๆคน เฮ้ย เราเป็นคนดีได้เว้ย เราพูดดีได้เว้ย อ่ะ เราสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับอีกหลายล้านคนที่เขากำลังเจอปัญหา แล้วเขามาเจอเราอ่ะ เขาจะรักเรา เขาชอบเราที่เราเป็นเรา เราเป็นคนน่ารัก เราออกหน้ากล้อง เราไลฟ์สด เราโพสต์ขายอะไรก็ขายได้ ขายอะไรก็ขายดี หรือแม้กระทั่งเราติดตรงไหนอ่ะ แฟนเราเหรอ แฟนเขาก็รักเราที่เราเป็นเราแหละ ที่เขาอยู่กับเราทุกวันเนี้ยนะ อ่ะ ก็ขอบคุณเขา ใช้คำว่าขอบคุณให้มากๆเพื่อนๆ เวลาเรารู้สึกนะคะ แย่กับตัวเองในชีวิตอ่ะ ลองใช้คำว่าขอบคุณนะ ฉันรักเธอนะ แล้วเขาก็รักฉัน ฉันก็รักเขาที่เขาเป็นเขานั่นแหละ แต่ขออย่างเดียวว่า เฮ้ย ในระหว่างทางอ่ะ ต้องการกำลังใจเว้ย ไม่ได้ต้องการ ที่จะให้ใครมาด่ามาว่าอะไรก็ได้นะ เราต้องเห็นคุณค่าให้ตัวเองมากๆ ลองมองหาข้อดี เชื่อมั่นเชื่อใจกับเป้าหมายที่ตัวเองตั้ง ไม่ว่าจะเป็นเงินเท่าไหร่ก็ช่างเถอะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นทองก็ช่างเถอะ เราต้องมีความเชื่อมั่นเชื่อใจว่า สักวันหนึ่งนะ ชีวิตของเราจะดีกว่านี้ วันนี้เงินในกระเป๋าของเรามีเท่าไหร่ อาจจะมีแค่สองร้อยด้วยซ้ำ อาจจะมีร้อยเดียว วันหนึ่งตัวของฉันนี่แหละจะนำพาให้ฉันมีเงินล้าน วันหนึ่ง ฉันจะมีอิสรภาพทางด้านการเงินให้ได้ ฉันจะทำให้พ่อแม่ฉันภูมิใจในตัวที่ มีตัวฉันเกิดมาเป็นลูกเขา ฉันจะทำให้คนที่มาติดตามฉันรักฉันให้ได้ ฉันจะทำให้คนที่ติดตามฉันเนี่ย ได้มีแรงบันดาลใจต่อสู้ชีวิต และทำให้เขามีรายได้ดีๆ มีชีวิตดีจากการทำช่อง YouTube หรือแม้กระทั่งใครที่มาขายสินค้ากับฉันนะ ใครที่ลงทุนกับฉัน ฉันทำให้เขาขายดี ขายปัง ขายหมด ได้กำไรดี มีเงินเหลือกินเหลือเก็บจากการขายสินค้าของฉัน ถ้าหากว่าวันนี้เราเห็นคุณค่าของคนของเรา ตัวแทนของเรา หรือ เอฟ ซี ของเรา เขาก็จะรู้สึก มีกำลังใจที่อยากจะเข้ามาติดตามเราจริงไหม อ่ะถ้าหากว่าวันหนึ่งเราท้ออ่ะเราไม่สบายใจถ้าเขาเป็นเพื่อนแท้เขาก็จะคอยปลอบใจเรา ถึงแม้ว่าเราเพิ่งรู้จักเขาก็ช่างเถอะ พี่รู้สึกนะพี่ไปขายสังขยามีน้องคนหนึ่งนะมันดีกับพี่มากเลยนะพี่ไม่สบายใจ พี่ไปปรึกษามันมันคอยปลอบใจ วันที่สองวันที่สามก็สบายใจบางวันก็มีไม่สบายใจก็ไปปลอบใจไปไปปรึกษามันมันก็ปลอบใจเรา เราก็ยังคิดว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งกูได้ดีนะ กูจะเอาไอ้คนนี้มาทำงานด้วยนะคะ เรายังคิดอย่างนี้เลยถ้าหากว่าวันหนึ่งเป้าหมายฉันทำสำเร็จนะ จะไปเอาคนนี้มาทำงานด้วยนะ เพราะว่ามันถูกใจเรา มันเหมือน มันจริงใจอ่ะ ถึงเราขี้บ่นมันก็บอกว่าเออกูยอมรับกูขี้บ่นเพราะว่ากูทุกข์ใจกูเครียดจริงๆเลยนะเราเครียดเราก็ยอมรับเราก็เงียบอย่างเงี้ย เข้าใจความรู้สึกเลยเวลาคนไม่สบายใจคนเครียดเนี่ย มันก็คงจะพูดวกไปวนมาหรือบางทีแบบบางคนอาจจะแบบคิดฆ่าตัวตายเลยก็มีเนาะเพื่อนๆเคยเป็นมาก่อน นะคะไม่อยากให้ใครเป็นอย่างนั้น แล้วก็อยากจะบอกถึงเพื่อนๆที่มีเงินเยอะเนาะ เราสามารถช่วยเหลือใครเขาได้ไหม เงินของเราเนี่ยแต่ถ้าวันนี้เราไม่คิดที่จะช่วยใครเลยเชื่อไหมเงินที่เรามีเยอะวันหนึ่งมันอาจจะหมดไปจากเราก็ได้นะมันเป็นกฎของกรรมค่ะที่ สะท้อนนะ หรือบางทีเราไปจากโลกนี้เงินเราเยอะมาก เราอาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้ ถ้าเรายังแบบว่า เราเอาชนะความตะหนี่ขี้เหนียวของตัวเองเพื่อทำให้ตัวเองมีความสุข ลองคิดอย่างนี้วันนี้เราไปซื้อของเขาห้าสิบหกสิบ ร้อยหนึ่งสองร้อย หรือเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านที่เราจะไปช่วยคนสัก แห่งหนหนึ่งที่เราจะช่วยเขาเนี่ย แต่มันกลับ เป็นผลบุญที่ทำให้ คนหนึ่งรอดอ่ะ นะ เราจะได้อยู่ในใจของคนนั้นไปตลอดชีวิต หรือความดีมันไม่ไปไหนหรอกมันก็อยู่ติดตัวของเพื่อนๆนั่นแหละเวลาทำความดีนะ เวลาทุกข์ท้อแท้ใจก็มองไปถึงคนที่เขาลำบากกว่าเขายังสู้กว่าเราเลยนะ ทำไมคนขอทาน ทำไมเขายังมีความอยากได้เงินอ่ะ แล้วเราอ่ะมีแขนมีมือครบทุกอย่างแต่ทำไมเราไม่มีความที่ เราอยากได้เงินบ้างอ่ะ นั่นแหละเราต้องมองข้อดีของตัวเองแล้วก็มองไปว่าเห็นไหมเขายังทำเลยทำไมเราไม่ทำหรือวันนี้จะไปทำก็กลัวจะขายของอะไรก็กลัวก็ไม่กล้า ก็กลัวว่าถ้าเราทำแล้วจะมีใคร ดูถูกเราหรือเปล่า พี่ยังเคยคุยกันกับ น้องที่คนเนี้ยที่ขายข้าวแกงเนี่ยที่เขาดีกับพี่เนี่ยนะ พี่นี่แหละคนเราอ่ะเวลาใครล้มอ่ะพี่พี่อย่าไปข้ามเขานะเพราะหนูเจอกับตัวเองแล้ว เราก็เจอเหมือนกัน วันวันที่เรามันไม่มีอ่ะนะ มันไม่มีทางไหนนอกจากว่าคำว่าทำใจนะ แล้วก็ให้กำลังใจกันเท่านั้นแหละมันถึงจะไปถึงเป้าหมายอ่ะ นะทุกคนพี่ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะอย่าลืมกดติดตามนะกด ซับสไครบ์ นะกดแชร์ ช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันถ้าหากว่า มาฟังชมคลิปนี้แล้วได้สติอะไรก็อย่าลืมกดแชร์สร้างบุญกุศลไปด้วยกันนะ ไปแล้วจ้าบ๊ายบายขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดีนะคะแม่ถูกหวยสิบบาทเนี่ยเอาให้ดูนะคนที่เขียนไว้อยู่นะแต่ว่าไม่ซื้อ อยู่ไหนวะ กระดาษ เขียนไว้ไหนวะ ไม่ว่าแล้วเขียนเฉยๆก็เชื่อว่ามันจะถูกนะเพราะว่าแม่ฝันเห็นชัดมากฝันเห็น หลวงเห็นปู่ที่บ้านมามาเข้าฝัน แล้วมาบอกหวย ย่าที่เสียไปแล้วอ่ะ ที่เขาเสียไปแล้วเขามาเข้าฝันเขามาบอกหวย อยู่ไหนไม่รู้แต่บอกเลยว่าถูกเสียดาย แต่ว่าจะไปหาซื้อเหมือนกันแต่ไม่ได้ซื้อเลยทุกคนเห็นไหมล่ะ นี่แหละบุญมีแต่ถ้าเราเครียดปุ๊บ มันก็ไม่ได้แหละ นี่ ทุกคนเห็นไหม เขียนไว้อ่ะถ้าซื้อสามตัวก็ออกตัวไหนนะไม่ไม่รู้เหมือนกันแต่แม่ถูกว่าแม่ถูกเจ็ดหนึ่งนี่แหละ นะแล้วแปดศูนย์อ่ะเขาก็ได้นะเขาไปทำบุญเขาก็บอกเขาก็แบ่งบุญให้ผู้ที่ล่วงลับอ่ะอยู่ที่ตรงเขาไปเอามะขามอ่ะเขาบอก แต่เขาซื้อแค่สิบบาทเห็นไหม เออวันหลังถ้าได้เลขอะไรจะบอกนะแต่คือที่ไม่อยากจะบอกแบ่งปันในเรื่องนี้เพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนงมงายแต่แบบแค่เชื่อมันก็ได้อย่างนี้แหละแต่เราก็ไม่ได้ซื้อ โอ้อยากขอเลยเนาะ เคยบอกเคยคิดนะว่าเฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้แม่บอกหวยแบบนี้มันแปลกนะอะไรเงี้ยแค่สองจิตสองใจว่าจะซื้อก็ไม่ซื้อเลย สำหรับพี่น้องนะคะใครที่ถูกหวยก็ยินดีกับเขานะงวดหน้าเราอาจจะได้ถูกเหมือนเขาก็ได้